อยากฟังวีรกรรมป๊าเหรอ ถ้าครบ400พวง อันนี้ตอนนี้กี่พวงแล้ว เดี๋ยวเล่าเลย <laughs> 405พวงแล้วเหรอ อ๋ออ่ะอีก95พวง <laughs> เดี๋ยวเราไม่รู้ไง ถ้าครบก็ครบ500พวงเดี๋ยวเล่าเลย ครบ500พวงเดี๋ยวเล่าเลย จริง จริงจริงครบ500พวงเดี๋ยวเล่าเรื่องป๊าถ้าไม่ครบไม่เล่า สมัยอยู่มหาลัยใช่ปะ ก็ไม่ครบไม่เล่าไง ครบ500พวงเดี๋ยวเล่า <laughs> ไม่รู้อ่ะครบ500พวงแล้วเดี๋ยวเล่าถ้าไม่ครบไม่เล่า ทำสีแตกอีกแล้วน้ำเพชรทำร่วง ว้าย <laughs> น้องปาล์ม น้องปาล์มขอบคุณค่ะ โอ้โห ไวมาก ครบ500ดวงแล้ว ขอบคุณค่ะต้องเล่าเลยใช่ไหม โอเคเล่าก็ได้ ขอบคุณน้องปาล์มนะคะ ขอบคุณน้องสาวด้วย ท้าทายระบบมาก <laughs> ป๊าใช่ไหม โอเคเราจะเล่าแล้วนะ เล่าก็ได้ <laughs> ไม่ก็คือป๊าใช่ไหมตอนเรียนมหาลัยก็คือนางก็ไปเรียนรังสิตด้วยนางก็ไปสมัครคณะนะแหมก็ป๊าเนอะแล้วก็แบบว่า ก็คือน้ำเพชรจะมีน้องสาวอีกคนนึงใช่ป่ะ แล้วก็ คือ เราอะเรียนคนละคณะอีกแล้ว มันจะไม่ค่อยเจอกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบนางก็แบบว่า เราอะไม่ขอเล่า detail แล้วกันแต่ขอเล่าแค่แบบว่า เหมือนกับว่าเราอะสงสัยเบอร์นี้ใช่ไหม อุ๊ยโยนใส่กระเป๋า เราสงสัยเบอร์นี้ใช่ป่ะ เราก็เลยบอกว่าสืบ ก็โทรไปเบอร์นี้เราไม่ได้เป็นคนโทรนะให้น้องเป็นคนโทร เราก็สืบอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะวันนี้เบอร์ใครนะเบอร์สาวที่ไหนนะอะไรอย่างงี้ นี่เดี๋ยวถ้าไปฟ้องป๊านะลูกๆจะโดนตี <laughs> แล้วก็แบบเอ๊ะเบอร์นี้เบอร์ใครนะเอ๊ะเบอร์แปลกๆนะอะไรอย่างงี้ ก็สืบให้น้องอะแอบคุยใช่ป่ะ ให้น้องแบบว่าแบบหลอกคุยว่าหนูเป็นน้องสาวพี่บิ๊กค่ะอะไรเงี้ยพี่เป็นใครหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาอะเรียนนิเทศเหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็บอกว่า ก็แบบเขาคนนี้เขาก็ดูลิเกด้วยนะเขาเคยมาดูลิเกด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือน้ำเพชรกับพี่บิ๊ก คบกันยังไม่ได้แต่งกัน ตอนนั้นคือแบบว่ายังปิดข่าวอยู่ ยังปิดข่าวอยู่ ใช่ยังปิดข่าวอยู่ <laughs> แล้วก็แบบว่า แต่ว่าพ่อรู้แล้วนะว่าคบกันเขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็แบบว่า ก็ให้สื่อว่าเอ๊ะคนนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขาแบบเนี่ยเขาบอกว่าพี่บิ๊กอะเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะแต่ว่าไปกินหมูกับพี่บิ๊กค่ะเหมือนหมูกระทะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไปกินหมูกับพี่บิ๊กค่ะแล้วแบบพี่บิ๊กเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะเขาคีบหมูให้หนูกินด้วย <laughs> นี่แหละ เป็นไงป๊าเธอใช่ไหมฉันก็เลยมาถามเขาอะไรเงี้ยถ้าตอนนี้ไปแซวเดี๋ยวดูดิเขาจะพูดว่าไง <laughs> พี่บิ๊กเขาเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะเนี่ยย่างหมูให้กินด้วยคีบหมูให้กินด้วย <laughs> เลิศปะ เลิศไปตอนไหนก็ไม่รู้ว่าเราก็เรียนอย่างเดียวไงเราก็ไม่รู้หรอก <laughs> แล้วคนดูขึ้น ป๊าป๊าไลฟ์อยู่วะ ป๊าไลฟ์อยู่เหรอ นี่นี่เดี๋ยวเชิญเลยนี่ เชิญเลย
เออ
ฉันเผาเธอ เขาไม่เชื่อไงคนที่ฟังอ่ะเขาไม่เชื่อ
ฮะ
ว่าจริงไหมก็เลยเนี่ยขึ้นไลฟ์คู่กับป๊าเลยถามป๊าว่าจริงไหมเรื่องที่พูดอ่ะ
ว่า
ตอนอยู่มหาลัยอ่ะที่เธอไปกินหมูกับใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่เขาบอกว่าพี่บิ๊กเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะเขาย่างหมูให้หนูกินด้วยอ่ะ จริงไหม
อ๋อ
เนี่ยเราต้องมาถามจริงไหม
จริง จริงกับน้องๆน้องๆในคณะ
นี่น้องน้อง แต่ไปไม่บอกเรานะว่าไปกินหมูกับน้องอ่ะไม่บอก
น้องๆในคณะ
เห็นป้านี่ไงมันเป็นเรื่องจริง
พาน้องๆในคณะไปเลี้ยงจบโปรเจกต์แล้วจบแล้วต้องมาเลี้ยง
ตอนนั้นที่ถามไม่ได้พูดแบบนี้นะ ตอนนั้นที่ถามไม่มีโปร
ทุกคนทุกคนทุกคนมาลัยตอนนี้70พวงแล้ว
เจกต์อะไรไม่มีนะ ไม่มีนะ ตอนนั้นที่ถามไม่มีนะโปรเจกต์อะไรก่อน ตอนนั้นที่ถามไม่มีนะโปรเจกต์อะ
เอาแล้ว70พวงแล้วเร็วให้ครบ100ก่อนแล้วก็เพิ่มไปอีกด้วยสัก200วันนี้สัก200พวงมา
ยกที่หนึ่งมาแล้ว
โอ้โหเห็นสภาพพี่เขาแกะให้เลย ต้องพับไปอย่างนั้นแหละแต่ในความเป็นจริงอะมันหลวม เหมือนกับตัวเราแค่ในโอ่ง
มาสู้ๆ โอ้ยวีรกรรมเยอะคนเนี้ย
แซวไม่ได้แซว
สรุปว่าเป็นความจริงใช่ไหมคะเป็นเรื่องจริงทุกคนป้าเข้ามาบอกแล้วว่าเป็นน้องรุ่นน้องฉลองโปรเจกต์
อย่างนี้เล่นได้ไงอะ
ฉลองใช่คือมันแบบมันเจ็บใจมากเลยคำพูดคำนี้แบบพี่พีเขาเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะเขาคีบหมูให้หนูกินอ่ะอันนี้มันเจ็บมันจี๊ดที่หัวใจมาก อันนี้มันจี๊ดที่หัวใจมากเลย
แม่ ขายมาลายดีกว่าขายมาลายดีกว่าขายมาลายมา
อะไรนะ ใช่มันจี๊ดมากเลยมันเจ็บมากมันเจ็บใจมากเลย
เฮ้ยนางลำต่ำกันแล้วเนี่ย รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยตอนนี้
มา 1 3ขอเทพเลยครับขอรวมพลเทพนะครับ
อะไรป้าเปลี่ยนเรื่องอ่ะ
ดอกกุหลาบออนไลน์ได้ไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไรขอรวมพลเทพก่อนจะไปดอกกุหลาบ
เราเคยด้วยนะเราเคยจับประชุมสายอ่ะ แต่เราไม่เอ่ยชื่อว่าเราเคยจับประชุมสายอะจับสาวๆป้ามาประชุมสายกับเราสามคน
ขอแบบรวมพลเทพ
แต่ป้าไม่รู้
5
เราก็หลอกป้าเข้ามาคุยแล้วผู้หญิงสองคนแล้วก็พูดขึ้นมาป้าแบบว่าเหวอ
4 ผมเชิญเทพครับ เชิญเทพครับ
โอเคค่ะเรื่องมันผ่านมาแล้วเนาะแค่นี้ละค่ะแยกเดี๋ยวตีกัน แยกค่ะทุกคนเราต้องแยก มันเป็นอดีตไปแล้วทุกคน มันผ่านไปแล้วเนาะ แหมผู้ชายเจ้าชู้อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขารักแม่คนเดียว <laughs> ใช่เป็นอดีตที่จำแม่น แม่อุทัย <laughs> สวัสดีค่ะพี่ออนใช่แล้วฝนตกพี่ออนมาปะเนี่ยวันเนี้ย พี่ออนมาไหมคะวันนี้ <laughs> ฟังเป็นเรื่องขำๆนะทุกคนอ๋อค่ะหลบอยู่บนรถใช่ไหม ฝนตกใช่แล้ว พี่เมย์ว่าไงนะฮะ ตกใจเลย อะไรนะพี่เมย์ว่าไงนะหนูขอโทษทีหนูเมาส์เพลินไปหน่อย วันนี้เมาส์เพลินก็ลูกๆกันแหละลูกๆอยากฟังไง ปล่อยให้มันผ่านไป <laughs> คือพี่ๆที่เพิ่งมาดูคือไม่รู้ประวัติตอนนี้คือรู้ประวัติหมดแล้ว โอ้วันนี้ได้500พวงเลยวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะ ขอบคุณน้องสาวด้วย พี่เมย์หนูเล่าประวัติขนาดนี้แล้วว่าคือพี่เมย์ต้องมาแล้วล่ะ <laughs> เล่าเรื่องอะไรต่อดีอะ เออเรื่องนี้ก็น่าเล่านะตอนไปขอฟ้า <laughs> ไม่คือแบบว่าคือด้วยตอนนั้นน่ะ เอาจริงๆถ้าแบบว่าถามตอนนี้ว่า ถ้าถามว่า แล้วแบบว่าไปชอบกับพี่บิ๊กตอนไหนอ่ะอันนี้ไม่ได้แกล้งนะแต่คือแบบว่า มันจำไม่ได้จริงๆมันจำความรู้สึกตอนนั้นไม่ได้มันไม่รู้ว่ามันแบบว่ามันแบบมายังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ แบงกระเป๋าอยู่นี่นะกางเกงอยู่นี่ แต่คือว่า วันนี้ไม่ร้องเพลงกันเหรอ วันนี้ไม่ร้องเพลงกันเหรอ แล้วคือแต่ว่าตอนคือ แต่คือพ่ออะ ตอนแรกที่เขาแบบว่าไม่อยากให้คบกับรู้เรื่องของเรื่อง พี่บิ๊กกับเจ้าชู้ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วหนูอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเขารู้ว่าคุยกันเนี่ยเขาก็ไม่ว่านะก็คือให้คบกันอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็แบบว่า วันนั้นนะคือแบบพี่ก็บอกว่าพี่กล้าไปขอพ่อไปแล้วว่าเนี่ยจะขอคุยกับหนูอะไรเงี้ย
คนเริ่ม
เขาก็แบบเออเดี๋ยวพี่จะพูดกับพ่ออะไรเงี้ย แต่วันที่เขาไปพูดคือวันนั้นพ่อเมา <laughs> แต่ว่าไม่ได้เมาแบบไม่รู้เรื่องนะพ่อเขารู้เรื่อง เขาไปเลยพ่อนั่งกินพ่อร้านนั่งดริงก์อยู่ที่แกนที่ร้านเฟื่องฟ้าร้านประจำอะไรเงี้ย เขาก็ไปเลยเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะไปบอกไปขอพ่อว่า
แม่น้ำเพนเนี่ยอืม
อะไร ว่าจะขอคุยกับเฮนนะอะไรอย่างเงี้ย นางก็บอกว่า แม่สวัสดีค่ะพี่แบงค์ขอสวัสดีแม่หน่อย
พี่แบงค์แม่
บอกแม่แล้วไม่เจอแม่ตั้งนานตั้งนานแล้วนะ
แบงค์พี่อยากคิดถึงแม่ขอคุยกับแม่หน่อย
คิดถึงแม่จัง
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ใช่กันนาก็ไปเลย คือพ่อนั่งดริ้งอยู่ ที่พ่อเขามาเล่าย้อนให้ฟังนะพี่ก็เข้าไปเลยว่าเออ
เปียกสิ
ลุงครับผมขอคุยกับน้องนะอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่ ถึง
หอมเปียก
แต่พ่อยังไม่ได้ตอบตกลงนะนางก็ออกมาเลยแต่นั้นพ่อกำลังเมาอยู่
กูก็ยืนมองอยู่หลังพี่ยืนอยู่หลังสุด พี่อยู่รออะไรอ่ะ
อันนี้คือการไปผจญภัยกันนะคะทุกคน
ทำแล้ว
อุ้ยขอโทษ
ตรงก้าววัดใน แดสเตอร์
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
<laughs> ใช่แจ้งให้ทราบคือแบบมาขอคุยกับน้องอะไร
ทุกคนไม่ได้ยินเนาะ
แบงค์อะไรเหรอดูอะไรเหรอ อะไรเหรอ แบงค์พี่ยังไม่ได้สวัสดีแม่เลย
Baby you is my life กินข้าวดีกว่า ไหนๆฝนก็ตกพี่เทมานั่งด้วยกัน
ใช่ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
พี่เทมานั่งด้วยกัน พี่เทย่าอยู่ยั่งยืน
นึกว่าเป็นมุกเล่นๆขำ
ได้ยินแล้ว
เมื่อก่อนสิเธอเมื่อก่อนแหมผู้ชายก็ต้องเจ้าชู้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว บางอย่างก็เป็นมุกค่ะทุกคนอย่าไปเชื่อทุกอย่างนะ
ไม่จริง
มันเป็นเรื่องเก่าเรื่องแบบ
มาคืออ้างอิงมาจากเรื่องจริง 100%
ใช่ มันเขาอ้างอิงไงเอกสารอ้างอิงอะเวลาทำรายงาน
100%แต่ว่า 100%นะ
เวลาทำรายงานมันจะมีบรรณานุกรมแล้วก็เอกสารอ้างอิง
อ้างอิงมาจากต้นฉบับ อ้างอิงมาจากต้นฉบับ
ก็ต้องรักแม่คนเดียวสิ
โดยต้นฉบับเป็นคนล้อต้นฉบับเอง
ใช่ไหม เออมันเรื่องตั้งแต่สมัยไหนแล้วบางเรื่องอะฟีลแบบ
ไม่ว่า feel แบบว่าพี่เอ feel แบบว่าอ้างอิงมาจากต้นฉบับแล้วก็มาล้อต้นฉบับเอง
ใช่
ขอน้ำขวดนึงนะพลอยขอขวดน้ำหน่อย
น้ำอะไรจ๊ะ คนน้ำ
เอาเดี๋ยว
เอา ว้าย
ทุกอย่างมันต้องเริ่มมาจากการโกหกก่อน
โอ้ มันเตี้ยกันไหมแม่หนูกินน้ำไหม
น้องสาวว่า
แม่คือหนึ่งเดียวในใจป๊าจ้า
กันไกลมีไหม ได้เนาะ
เป็นผู้ประสบภัยหลายท่านเลยตอนนี้
ตอนนี้พี่ๆหายไปหมดแล้ว ค่ะ พี่ๆฟังพี่ๆยังอยู่กันไหม
ไส้ครีม กินมาได้เนาะ BM ไม่ได้มา ขอพักเมื่อวานของมาแล้วไง พี่เบน ไอ้นนท์อยู่นู่นปะบอกให้ไอ้นนท์บอกว่ามันบอกมันว่าติดไว้ 200
ฟ้าสลวดเมื่อคืนใช่ไหม ฝนตกค่ะ
ไอพี่แบงค์สวัสดี
กาวไปไหนเนาะ
จากเรื่องอีแก
เมื่อคืนใครได้ดูยันเลิกบ้างอ่ะลิเกอ่ะ
วู้กินนี้เดี๋ยวเข้ามา
พอยืมกาวหน่อยกาวหายไปไหนแล้วนะ
โอ๊ยนี่น้ำเพชร
ยืมกาวไปอุ่นตาหน่อย
น้องใช้กาวสีดำ
ฝนเบายังฝนเบายัง หนักเลยเหรอขึ้นหลังคาไม่ได้เพราะว่าอุ้ย
ลมไม่ได้นะเพชรเดี๋ยวเรา
ขึ้นหลังคาไม่ได้เพราะว่าลมมันแรงมาก
ไปดิ อ่ะกินไปเลย อุ้ยเป็นยังไงกันบ้างรู้เนี่ยคนดูอ่ะ
ก็ยังนั่งอยู่
อยู่ในรถใช่ไหมหรืออยู่ในไหนกัน
คนดูนั่งอยู่ข้างนอก
เปิดคอนเสิร์ตค่ะวันนี้
ลากไปเลย
ไม่ร้องเพลงกันเหรอ วันนี้ไม่ร้องเพลงกันเหรอ
อ๋อเฮียเขาบอกว่าเขาจะเอาร่างของเขาทำยำปกป้องน้องปอยไว้เองไม่ให้เปียก ใช่
แบงค์ไม่ต้องโชว์แล้วเนาะเล่นเลยเนาะ ขอมาเหรออ่ะขอมาก็ต้องโชว์
มันหักออกอะ
อ้าวโดมาด้วยเหรอแล้วไม่เทียนหัวเบี้ยวขนาดนี้ล่ะ
ไม่ใช่หัวแค่เบี้ยวนะคิ้วก็เบี้ยว
ไม่เกี่ยวกับดันไม่เกี่ยว ดันถ้าหัวเบี้ยวเลยเหรอไม่ใช่แล้ว